สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ห่างหายจากการทำกับข้าวให้ดูนานแล้วนะคะ วันนี้จะทำเมนู หมกหน่อไม้นะคะ อันนี้คือข้าวข้าวเหนียวแช่นะคะ ข้าวเหนียวแช่เนาะโขลกใส่กับพริกสดนะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ พระเอกของเราพระเอกพระเอกหน่อไม้ หน่อไม้ที่เอามาจากบ้านกกอกนะคะ ที่แม่เตรียมให้นะคะ ยังไม่ได้แกงก็เลยเปลี่ยนจะหมกแทน อันนี้อันน้ำยานางด้วยพี่น้อง เก็บมาคั้นสดๆเลยนะคะ เก็บมาจากหน้าบ้านนะคะ ใส่ใส่หมูสามสั้นพร้อมค่ะเมื่อนี้ มันจะนัวจะหอมเติมกัน เนี่ยค่ะขาดไม่ได้เหมือนกัน ผักชะอม สดมาก กับผักสะแงะเด้อพี่น้องเด้อ ผักสะแงะ หอมมากอันนี้ก็เหมือนกัน แต่แต่คนอยากกินแบบใดนะคะบางคนก็บ่กินผักสะแงะก็กินอันห่อที่เป็นผักเน่าก็แล้วกัน ทำไปกินที่ทำงานนะคะ ฝากฝากฝากพี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เออ อันนี้ก็ขาดบ่ได้คือกันพี่น้อง ใบตองกล้วย กล้วยน้ำว้า ไม้จิ้มฟันนะคะ เอาไว้มา มากัดใบตองนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนมันค่ะว่าทำยังไงบ้างเผื่อใครสนใจทำตามนะคะ อ้าวโคกค่ะโคก ตำนะคะ โขกนะคะ โขกให้มันเข้ากันนะคะ โขกเพื่ออะไรเพื่อให้หน่อไม้มันเป็นชิ้นเล็กลงอะค่ะ มันจะได้กินง่ายหน่อยเนาะแล้วก็เข้าน้ำเข้าเนื้อ นี่นะคะ หลังจาก โขกแล้วนะคะ โขกหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่ต้มแล้วเนาะ ใส่กับ ข้าวเบือกับหมักพริกสดด้วยพี่น้อง ทีนี้เราจะมาปรุงกันนะคะ ใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ใส่น้ำยะนางนะคะ แบบอย่างข้นมากเลยค่ะ ข้นๆสดๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะอย่าเพิ่งใส่เยอะ อืม ถ้ามันเหลือเดี๋ยวค่อยจะเอาไปกิน น้ำยานางเป็นอันยาเย็นสมุนไพร ใส่เกลือนะคะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อน กลัวมันเค็มนะคะ ชิม ถ้ามันจืดค่อยปรุงเพิ่ม ใส่น้ำปลานะคะ ปลานะคะ ปลาร้าต้มนะคะ กินน้ำปลาร้าต้มค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปโลด โคลนโคลนให้เข้ากันนะคะ มันรู้สึกว่ามันเหนืดเนืดเนาะใส่น้ำยานางลงไปอีกเลยพี่น้อง เมื่อกี้แอดชิมแล้วนะคะ นัวได้ที่แล้วนะคะ อุ้ยน้ำยานางตะสะอ่อนใส่ลงไปเออ พอดีบ้าน ปกติสิบ่ใส่อัน บ่ใส่อันหมูเด้อ มื้อนี้คืออยากใส่หมู ท้ายสุดนะคะท้ายสุดรสชาติได้แล้วนะคะ รสชาติอันตามที่เขามักนั่นแหละค่ะพี่น้องผู้ใดกินเค็มกินจืดกินยังไงใส่ลงไป กี้ทำเค็มเผื่อนิดนึงเพราะว่าใส่หมูทีหลังเนาะ ทีนี้ก็คือไม่กล้าชิมแล้วนะคะหมูยังดิบอยู่นะคะ ชิมก่อนใส่หมูนะคะ ใส่หมูสามชั้นมันก็จะออกรสชาติมันๆนะคะมันๆหอมๆอืม โคลนให้เข้ากันเลย ทีนี้เขาก็สิมาห่อเหรอคะพี่น้อง เริ่มห่อแล้วนะคะ หมกแรกนะคะใบตองเขามันน้อย ใบตองเขามันน้อยเขาก็เฮ็ดห่อน้อยๆเอา ห้าหอดก็คำแล้ว หาได้แค่นี้นะคะใบตองอยู่ข้างอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ หอมมากหอมผักสะแงะ ใบตองเขาหน่อยเขาก็เฮ็ดห่อหน่อย ไม่ต้องงามค่ะเราไม่ได้ทำขายไม่ได้ทำประกวดนะคะทำกินนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เรื่องห่อนี่ก็คือเป็นความสามารถพิเศษของใครของเรานะคะ แต่ก็ลอกเลียนแบบได้นะคะทำตามได้เลยนี่ ฟึบ เรียบร้อยนะคะห่อที่สองนะคะ หอมมาก เมนูคืนนี้ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ ห่อ ใส่ผักชะอมนะคะ อีกสองห่อสุดท้ายนะคะ เหมือนกันค่ะ การห่อก็เหมือนกัน มาดูหม้อนะคะ ตอนนี้ หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะได้ทานแล้วนะคะ ฝนกระตกเพราะฝนบานนี่พี่น้องเอ้ย ตกมาละ ตกมาแห้งๆด้วยเขาสิได้งามๆเนี่ย อันนี้ใบตองเอาไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากห่อนี้ห่อให้ดูแบบชัดๆเลย อืม เก็บเอกัดเลยบาทนี่ไม้จิ้มฟันมากัดเลยนะคะ เขี่ย อ๋อทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ อันนี้เป็นผักชะอมนะคะห่อนี้ใส่ผักชะอมนะคะ เป็นไม้ สอง อันนะคะ กัดสองอัน ผักสะแงะกับใส่กัดไม่เดียว ลงไปเลยอึบ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะ เป็นยังไงนะคะ อันที่เราลงก่อนนี่แหละสุกละ เดี๋ยวแอดจะแกะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาดีมาก มาทานข้าวด้วยกันนะคะ บรรยากาศฝนตกด้วยค่ะ ฝนตกใส่สังกะสี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ